แม่พลอยเขาว่าลอยได้นะ มันจะเป็นแสง สว่าง
เออ
แล้วก็ลูกพลอยลอยตาม
เออ
เขาว่านะ ถ้าลอยไปทางไหนแล้วก็ไปตกไหนเลย พลอยจะดก
อืม
แต่ไอ้ที่เดิม หมดเลยเด้อ
โอ้
โอ้ นี่ แม่ครับพลอย แม่พลอยนี่สวยนะ จะใสๆปิ๊งปิ๊งงอกได้เลย เออเออใครเคยเห็นพลอยงอกได้ไหม มันงอกเหรอ เรื่องนี้มันก็มานานแล้วนะ ก็ ก็เอาเศษพลอย ทับทิมมาเนี่ย ซึ่งยังไม่ได้เจียระไนนะ เอามา ถวายยาย ยายท่านก็เอาเก็บบูชา พระธาตุ พระบรมสารีริกธาตุ ท่านก็ซ้อนซ้อนไป แต่เดิมมันขุ่นๆนะ
อ๋อ
เพราะครูไม่ใหญ่อยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วย มันจะขุ่นๆแล้วก็ขุ่นๆคลุกคลุกคละเพราะมันยังไม่ได้เจีย นึกออกไหม
อ๋อครับ
มันก็ไม่ได้ใหญ่เลยก็เศษพลอยแหละ กระจิตกระจิตกระจิต เออ อยู่ๆไปมันใสขึ้นนะ
เออ
นานๆทีก็ครูใหญ่เอามาดู ใสขึ้น แล้วก็แจกคนนู้นคนนี้ไป ชอบแจก ส่วนหนึ่งก็เก็บไป
ครับ
เออแปลก มันใสเองเนี่ยปกติต้องเจรไนนะ
ครับ
ใสยังไม่พองอกขึ้นนะ
เออ
มันจะงอกโค้งๆหมุน สีแดงชัดเลยนะ
เออ
อืมแจ่มจรัสเลย
ครับ
แดงใสสวยนูน แปลกดี ไม่ทราบให้ใครไปแล้วจำไม่ได้ละ อืมแปลกดีเหมือนกันนะงอกได้ เคยถามยายเหมือนกันว่า ไอ้ยายทำไมเนี่ยงอกได้ พลอยเนี่ย ถ้าบอกกายสิทธิ์มันลง
โอ้
กายสิทธิ์เขาลงนะ แล้วก็กระปรุงแต่ง แบบค่อยเป็นค่อยไป แต่ที่ลงแบบฉับพลันก็มีนะ ปึ๊กว้าว ใส่ปิ้งกันไปเลยเนี่ย ก่อนหน้าที่ป้าย